สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ เช้านี้นะคะจะทานข้าวต้มเนาะ กับขิงนะคะ ขิงที่ดองเอาไว้นะคะ ตัวขิงดองนะคะ พี่อ้อยหั่นไว้สองแบบเนาะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ซอยบางๆ กับทำเป็นเส้นนะคะ อีกตัวหนึ่งก็เป็นขิงดองเต้าเจี้ยว ขิงดองเต้าเจี้ยวเนี่ยอร่อยมาก หอมเต้าเจี้ยวนะคะ พอละวันนี้ แค่นี้ก็พอ เดี๋ยวนี้เช้านะคะ พี่อ้อยทานเช้ามื้อเดียวนะคะ ก็ จะเป็นข้าวราดแกง ข้าวต้มจืด ข้าวอะไรแบบนี้ค่ะ ก็แล้วแต่เนาะว่าจะทานอะไร แต่วันนี้อยากทานข้าวต้มนะคะ ส่วนมื้อเย็นบางทีก็จะทานแต่กับไม่ทานข้าว หรือบางทีก็ทานน้ำพริกผักนะคะ คลิปนี้ก็สั้นๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยเนาะ แล้วก็พี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายนะคะ ช่องน้องสีไว้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ